ปี สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ยานสำรวจ อินฟินิตัส สิบสาม ถูกส่งไปยังดาวเคราะห์น้ำลึกลับที่เพิ่งถูกค้นพบในระบบไฮดรอนอนิต ดาวเคราะห์นี้ถูกเรียกว่า ไฮดราธิส ซึ่งปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรลึกที่ไม่มีใครเคยสำรวจมาก่อนแต่มหาสมุทรนี้ไม่เคยว่างเปล่าเบื้องล่างของน้ำสีดำสนิท มีเงาของบางสิ่งที่หลับใหลมาหลายล้านปี อินฟินิตัส สิบสาม ไม่ใช่แค่ยานสำรวจ แต่เป็นยานที่กำลังเดินทางไปสู่กับดักของเผ่าพันธุ์โบราณยาน อินฟินิตัส สิบสาม แล่นผ่านความมืดของอวกาศ มุ่งหน้าสู่ไฮดราธิส ดาวน้ำสีฟ้าที่เปล่งประกายท่ามกลางแสงดาว เสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นเสียงที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน เสียงที่ลอยออกมาจากก้นมหาสมุทรลึกที่รอคอยใครบางคนให้มาเปิดผนึกคุณมาเพื่อปลุกพวกเรา หรือเพื่อเป็นเหยื่อของเรา
เคซันไลส์ ผู้เฝ้าประตูแห่งมหาสมุทรนิรันดร์ เคซันไลส์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายปลาหมึกยักษ์ แต่มันไม่มีดวงตา และสามารถรับรู้ทุกสิ่งผ่านกระแสคลื่นพลังงานในน้ำ หนวดของมันสามารถปล่อยคลื่นสั่นสะเทือนที่ทำให้เหยื่อหลงอยู่ในความฝันนิรันดร์ พฤติกรรม ดักซุ่มอยู่หน้าประตูสู่ส่วนลึกของดาวไฮดราทิส ปล่อยคลื่นหลอกลวงให้เหยื่อเห็นภาพลวงตา ก่อนจะลากลงสู่ความมืด ไม่มีใครผ่านเคซันไลส์ได้หากยังมีชีวิตอยู่ ดีเพเทรอน งูแห่งเงามืดใต้ทะเล ดีเพเทรอนเป็นงูทะเลยักษ์ที่แฝงตัวอยู่ในเงามืด มันไม่มีร่างกายแน่นอน และสามารถแปรสภาพเป็นเงาที่เคลื่อนไหวผ่านน้ำได้อย่างเงียบงัน พฤติกรรม เคลื่อนที่ในเงาของมหาสมุทรและโจมตีเหยื่อโดยไม่ทันรู้ตัว ปล่อยพิษที่ละลายจิตใจของเหยื่อ ทำให้เหยื่อตกอยู่ในภาพหลอนตลอดกาล ไม่เคยมีใครเห็นตัวจริงของมัน เพราะเมื่อคุณเห็นมันคุณก็ตายแล้ว ไซเรนโลฟ นักล่าแห่งเสียงเพลงใต้น้ำ ไซเรนโลฟคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถปล่อยเสียงและเพลงลึกลับ ทำให้เหยื่อตกอยู่ในภวังค์ เมื่อเหยื่อเข้าใกล้ มันจะกลืนกินวิญญาณและทิ้งเพียงร่างเปล่าเอาไว้ พฤติกรรมปล่อยเสียงเพลงที่ดึงดูดเหยื่อให้เข้ามาใกล้ เมื่อเหยื่ออยู่ในระยะ มันจะฉีกวิญญาณออกจากร่างกายและกินเป็นอาหาร ผู้ที่ได้ยินเสียงเพลงของมันจะไม่มีวันได้กลับไปอีกเลย ไฮดรอนิกส์ ปีศาจปลาหมึกแห่งความมืด ไฮดรอนิกส์เป็นปลาหมึกขนาดยักษ์ที่มีหนวดเรืองแสง มันสามารถควบคุมความมืดในน้ำและสร้างเขาวงกตแห่งภาพลวงตาเพื่อกักขังเหยื่อไว้ พฤติกรรม สร้างเงาและภาพหลอกลวงในน้ำเพื่อหลอกเหยื่อ ใช้หนวดควบคุมและดูดพลังชีวิตจากเหยื่อจนเหลือเพียงเงา ไม่มีใครเคยเห็นตัวจริงของมัน เพราะมันอยู่ในเงาตลอดเวลา ไคอาเทีย ผู้กลืนกินความทรงจำ ไคอาเทียคือสิ่งมีชีวิตคล้ายแมงกะพรุนที่เรืองแสง มันสามารถแทรกซึมเข้าสู่สมองของเหยื่อและดูดกลืนความทรงจำ ปล่อยให้เหยื่อหลงอยู่ในอดีตของตัวเองจนเสียสติ พฤติกรรม แฝงตัวอยู่ในน้ำลึกและค่อยๆเข้าสู่ร่างกายของเหยื่อ ทำให้เหยื่อเห็นภาพอดีตที่บิดเบือนจนไม่สามารถแยกความจริงออกได้ เมื่อเหยื่อหมดสติ มันจะกลืนกินจิตวิญญาณของเหยื่อจนหมดสิ้น ลีเวียทอส ผู้ทำลายโลกใต้ทะเล ลีเวียทอส คือสัตว์ประหลาดขนาดมหึมาที่มีรูปร่างคล้ายอสุรกายทะเลโบราณ มันมีเกราะหนาปกคลุมร่างกายและหนวดขนาดมหึมาที่สามารถบดขยี้ยานสำรวจทิ้งทั้งลำได้ในพริบตา พฤติกรรม ซ่อนตัวอยู่ในร่องลึกมหาสมุทรและโจมตีเมื่อมีผู้บุกรุก สร้างคลื่นใต้น้ำที่ทำลายโครงสร้างทุกอย่างในรัศมีหลายกิโลเมตร สามารถฟื้นฟูตัวเองได้เมื่อได้รับพลังจากมหาสมุทรรอบตัว เนคโทไทด์ ผู้แทรกซึมจากเงาใต้ทะเล เนคโทไทด์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีรูปร่างแน่นอน มันสามารถกลายเป็นเงาน้ำที่แทรกซึมเข้าสู่ระบบของยานและครอบงำจิตใจของลูกเรือได้ พฤติกรรม แฝงตัวอยู่ในเงาของน้ำและเข้าสู่ระบบของยานสำรวจ ควบคุมจิตใจของลูกเรือและทำให้พวกเขากลายเป็นผู้รับใช้แห่งความมืด ทำให้เหยื่อมองไม่เห็นความเป็นจริงและตกอยู่ในความหลอน ไฮโดรฟาเธอร์ เจ้าแห่งเงาใต้มหาสมุทร ไฮโดรฟาเธอร์ คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นเงาของมหาสมุทร มันไม่สามารถถูกมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่สามารถเปลี่ยนกระแสน้ำและสร้างภาพหลอนให้เหยื่อตกอยู่ในความสับสน ควบคุมกระแสน้ำและสร้างเขาวงกตใต้น้ำเพื่อกักขังเหยื่อ ปล่อยคลื่นจิตที่ทำให้เหยื่อสับสนและหลงทางในมหาสมุทร แฝงตัวอยู่ในเงาและดูดกลืนพลังชีวิตจากเหยื่ออย่างช้าๆ ซัลฟอริส ปีศาจควันพิษแห่งน้ำลึก ซัลฟอริสเป็นสิ่งมีชีวิตที่แฝงตัวในก๊าซพิษที่พุ่งขึ้นมาจากช่องระบายความร้อนใต้มหาสมุทร มันสามารถปล่อยควันพิษที่เผาไหม้เนื้อเหยื่อ และทำให้เหยื่อกลายเป็นเถ้าถ่านใต้น้ำ พฤติกรรม แทรกซึมไปตามกระแสน้ำและโจมตีเหยื่อด้วยหมอกพิษที่มองไม่เห็น ปล่อยสารพิษที่สามารถเผาทำลายอุปกรณ์และยานสำรวจ ล่อเหยื่อเข้าสู่เขตพิษและรอให้พวกมันสลายไปในความเงียบ ดราโควิช อสูรแห่งฟองน้ำดำ ดราโควิชคือสัตว์ประหลาดที่มีร่างกายประกอบด้วยฟองน้ำสีดำ มันสามารถเปลี่ยนสภาพเป็นของเหลวและแทรกซึมเข้าสู่ร่างของเหยื่อเพื่อควบคุมและดูดพลังชีวิต พฤติกรรม สิงสู่ร่างของเหยื่อและเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นผู้รับใช้ กระจายตัวเป็นฟองน้ำและลอยผ่านน้ำเพื่อซุ่มโจมตี เมื่อมันยึดครองร่างของเหยื่อ มันจะเปลี่ยนเหยื่อให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน
แห่งการกลืนกินมังกรน้ำโบราณที่หลับใหลอยู่ใต้มหาสมุทรลึก มันสามารถกลืนกินพลังงานจากทุกสิ่งที่เข้าใกล้และทำให้มหาสมุทรกลายเป็นขุมนรก เมอร์มอเทียนนางเงือกสิ่งมีชีวิตคล้ายเงือกที่ไม่มีวิญญาณ มันหลอกล่อเหยื่อด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามก่อนจะฉีกวิญญาณออกจากร่างและกลืนกินมัน ดริบในเงาแห่งการล่มสลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากความมืดและเถ้าถ่านใต้ทะเล มันสามารถแฝงตัวในความเงียบและแผ่คลื่นพลังที่ทำลายจิตใจของเหยื่อ ครอนิกผู้พิทักษ์แห่งเวลาใต้มหาสมุทรสิ่งมีชีวิตที่สามารถควบคุมกาลเวลาใต้มหาสมุทร มันสามารถทำให้เวลาหยุดนิ่งและดักจับเหยื่อไว้ในห้วงเวลานิรันดร์ สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่สามารถควบคุมพายุและกระแสน้ำใต้ทะเล มันสามารถกลืนกินทุกสิ่งที่ถูกดูดเข้าไปในกระแสน้ำวนที่ไม่มีวันหลุดรอด อินฟินิตัส สิบสาม ไม่ได้ส่งสัญญาณกลับมาอีกเลย แต่สิ่งที่มาถึงโลกไม่ใช่แค่เถ้าถ่านของความพินาศ แต่เป็นบางสิ่งที่ไม่ควรหลุดออกมาจากความมืดใต้มหาสมุทรความเงียบก่อนพายุโลกสงบเงียบ หลังจากยาน อินฟินิตัส สิบสาม ขาดการติดต่อ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครสังเกตเห็น มหาสมุทรเริ่มส่งเสียงกระซิบที่ไม่มีใครเข้าใจ คลื่นที่เคยสงบเริ่มพัดพาความมืดออกจากก้นมหาสมุทรหกเดือนหลังจากการเดินทางครั้งนั้น น้ำในมหาสมุทรโลกเริ่มเปลี่ยนสีจากฟ้าใสเป็นดำสนิท เสียงกระซิบของเครสไลผู้เฝ้าประตูแห่งเงาน้ำ ดังขึ้นทุกคืนในความฝันของผู้คน คลื่นแผ่วเบานำพาสิ่งที่ไม่มีใครเห็นขึ้นสู่ผิวน้ำ สิ่งที่กำลังเฝ้ามองมนุษย์อยู่ตลอดเวลามหาสมุทรทั่วโลกเงียบลง ไม่มีเสียงคลื่น ไม่มีสายลม แต่มันไม่ใช่ความสงบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการกลืนกิน